สวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS ขอต้อนรับสู่เกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R นะครับ ในโหมด ARCade เหมือนเดิม มา มาตัวละ เอาละครับ วันนี้ก็มาต่อกับตัวละครฝั่งโจทาโร่นั่นก็คือ ฮิกกี้นะครับมาหมาผู้ใช้ Stand นะ support ขอเป็น เอ่อโจเซฟเหมือนเดิมตอนหนุ่ม เป็นตัวละครที่ต่อ combo ง่ายสุดแล้วผมว่าตอนเนี้ยที่เล่นมานะ Stand ของฮิกกี้ก็คือ The Fool นะครับ เป็นทรายนะครับ อืม
お前がそもそもが元凶なんだってな。ディオ。
นะ เอาละเจอกับดีโอ โอ้โหแล้วชุดแบบโคตรตัวร้าย มา เอาละ อันนี้ก็เป็นคลิปช่วงหลังปีใหม่นะครับ ก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับ อืม แต่คลิปนี้เลย ฮึบ โอ้ย อ้อ นี่ เฮ้ย เฮ้ย มือ เอาไป basic ก่อน เฮ้ย ฟูเพกอืม เอาละ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย ช้าไป โอ้ไม่ได้เลย ฮึบฮึบฮึบอืม ฮึบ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 เออ แบรอืม คือกี้เขาพูดไม่ได้เขาเป็นหมาที่แบบพูดในใจนะครับเป็นภาษาหมานะครับ เราไม่เข้าใจหรอก เฮ้ยเออเออ ฮึบปึ๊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 บ เอาไปดี basic ก่อน basic ก่อน แต่ก็เป็นตัวละครที่ต่อ combo ยากมากเพราะท่าเขาแบบโดนทีนึงก็กระเด็นแล้วอ่ะมันแรงมากพิกกี้เนี่ย เออ ฮึบฮึบอืม เออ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 ฮึบ โอ้ โอ้โดนมูดาบูดาใส่ อ้าว อันนี้เจอฟิวเวอร์เชอรี่เรียคเวียมเนาะอืม เอาละเป็นยังไงต่อ อือ ก็ถือไม่ได้อัดคลิปนานมากครับตอนนี้ อืม เดี๋ยวผมก็จะหาเกมอื่นมาเล่นต่อแหละโปรเจกต์ต่อหลังจากนี้ เพราะตอนนี้ไม่ได้อัดอะไรต่อเลยเพิ่งอัดจบเดี๋ยวโจโจ้นะครับ อ่ะ เฮ้ยกดผิดอ่ะ มานี่ เออฮึบตบตบปับปับปับเสยเข้าไปสวย เอออ่ะ มาเนี่ย ทีบเรียบร้อยเสร็จละ ฮึบฮึบฮึบอ่ะ อ้าวตายยังไม่ใช่ไม่ตายเลยโอ้โหจะต่อไม่ตายซะหน่อย ลืมไปเมื่อกี้ตัวละครที่ตีแรงตัวหนึ่งมากครับ เพราะเวลาแกอยู่กลางอากาศเวลาใช้ท่าโจมตีหนักกลางอากาศจะตีสองทีนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะไม่ได้แรงเอสง่ายนะตัวนี้เพราะผมไม่เก่งจริงๆครับ ลองไปซ้อมมาแล้วก็ไม่ไหวจริง มา ลุยกันเลย ฮึบฮึบ เอาไปดิ ฮึบเอาฮึบฮึบอืม นอนอยู่ไม่เป็นไรครับพอฮิกกี้เวลาอีกฝ่ายนั้นก็สามารถใส่ stand ได้นะครับอืม ลงก่อน ฮึบ อึบ ฮึบอึบอึบ กันกันอืม ฮึบฮึบอืม เรียกเดียวมาตบอืมเออฮึฮึบ ฮึบอึบอึบ อืมอึบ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  แบล็ก สวยแล้ว อุ้ยอือหืออ้าว แค่นี้เหรอนั่นก็แค่นี้ก็โดนซะแบล็กอืมใส่หน่อย อะไรอึบอะไรอะไรเล่าเนี่ยชนแรงมากครับท่าเนี่ย ว้าเบื่อ ซูฮิกิธรรมดาจะมีสองแบบนะคือแบบว่าเป็นเป็นร่างเป็นร่างปกตินะครับอันนี้กับกับร่างคือ special นะครับ เวลา finish จะไม่เหมือนกัน อืมฮึบฮึบฮึบ เออโอ้ยครึ่งหลอด damage อ้าวโดน <laughs> สวยงาม โย่กระเด็นไป โอ้ยโอ้โอ้โอ้สวยสวยสวย โอ้โอ้ยโดนยิงนิ้วอือ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ไม่โดนโอ้ยใช้ไม่ตายซะหน่อยไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม <laughs> ถ้าไม่ตายไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ขออภัยจริงครับ มันต้องให้ศัตรูอยู่กลางอากาศเป็นหลักกว่าท่าเนี่ย คือผมพยายาม combo แต่ combo แบบมันได้ยากมากครับเมื่อกี้มันตีแรงเกินไป <laughs> อันนี้จริงๆนะถ้าผมตีแรงเกินไปเนี่ยอดเลย เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ใช้ skill แรกก็แล้วกันครับอืมจะได้เก็บเกรดง่ายหน่อย มาเจอเดอะแฮนด์ครับ มา มาเดิมก่อนเลย เออ ฮึบฮึบเสยไปดิ ฮึบฮึบฮึบเออฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ tackle ไปโป๊ะโป๊ะฮึบฮึบโอ้ เสยเข้าไป ฮึบหน่อย เอาไปดิ ฮึบฮึบฮึบเออ เอ้ยโอ้โหทำไมผมกดไม่ติดตลอดเลยไม่ได้ซ้อมนานเนี่ย คือซ้อมเลยแต่กดมันกดติดยากมากครับถ้าฮิกกี้มันจะมีจังหวะแบบ delay นิดนึง เอาไปเลยเดอะฟู เรียบร้อยเอ้ยเจ้าหูท่าเจ้า อะไรกันนี่ เบรกอ้าวไม่ทัน อะไรแล้ว พลาดนะอ้าว นี่แน่ตีขาทีนึง เฮ้ยอืม เป็นหมาที่หล่อมาก <laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบฮึบฮึบ เอาไปดิเอาไปเลยเออเอ้ยไม่ทันโถย จะต่อให้หน่อย มันจะมีจังหวะต่อแต่ผมกดช้าไปนิดนึงครับ อึบอึบอึบ tackle ใส่ไป ฮึบอึบอืม โอเคได้เวลาบรัก อะไรแล้วอึบอึบอึบหืม อึบอึบอึบ กดไม่ติดอะอะไรมาเนี่ย มามามา ไม้ตายรอเลย เฟส เรียบร้อย ฮึ ว้าย ย่า ว้างับ เนี่ยถ้า finish จะต่างครับถ้าเป็นฮิกกี้ร่างนี้นะครับจะกัดนะครับแต่ถ้าเป็นร่างนี้จะเป็นการตดใส่นะครับตดอัดหน้า อืม ก็ถือเป็นสีสันดีนะเป็น Easter egg แฟนๆแบบว่าโจโจ้คิดถึงกันด้วย ผมพอเข้าใจว่าทำไมแฟนๆโจโจ้สมัยนั้นคือแบบว่าวู้รักมาก แต่ก็เป็นเกมที่มีข้อเสียเยอะมากเหมือนกันครับอืม เขาบอกว่าคนที่เป็น hardcore fighting จะไม่ค่อยชอบเกมนี้เท่าไหร่เพราะมันง่ายเกินไป อืมเออ เฮ้ยพลาดไม่เป็นไรครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ อะไร นี่แน่โจจูโน่บรักอืม ฮึบเชื่อ ฮึบฮึบชึบอืม ฮึบมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม ฮึบฮึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม ฮึบอึบอึบเออเรียบร้อยครับมา เฮ้ มา ตบตบนี่เอาพ่อตัวเองมาตบหน่อย <laughs> มา ฮึบ ปึ๊บอ่าโอ้โหเต็มเต็ม เอาไปเลย มาโอเคเราจะเซฟก่อน มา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  รอ combo combo เออ โอ้ โอ้ เลย เอาละ เฮ้ยไม่ติดอ่ะผมไม่ติด The Fool ผมไม่ตายไม่ติดเมื่อกี้ผมผมเดินไม่ติด <laughs> มันดีเลย <laughs> นั่นมันจะมีจังหวะที่แบบว่าเราแดนไม่ค่อยได้ครับ ขออภัยจริงครับผมไม่อยากจะต่อไม่ตายแล้ว คือต่อคอมโบให้มันตายแล้วเมื่อกี้โอ้โหแต่เนี่ยมันไม่ทำงานนะดิผม คือที่เกตกดปุ่ม cancel นะครับถ้า cancel ปุ๊บมันจะเสียเกรดหนึ่งไปเลย มาเจอกับโรฮัน เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ้ยไม่โดนไม่เป็นไร เออเข้าไปดิ tackle ไป โอ้ มานี่ เออบ้า โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยใส่เข้าไป ฮึบฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บเออ เอาไป เออ ฟูไผ่เข้าไป อืม เฮ้อ มา โอ๊ยโอ้ลืมไป โลหันเขามีท่าแบบว่าลบ buff อีกฝ่ายได้อืม โอ๊ะอีกแล้ว มาเนี่ย น่าต้องแก้ทางเขาก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ๊บโอเค อืมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออเดอะฟู เรียบร้อย อืมเลือด ร้อย งับโอ้โหดูเลือดโหแรกยังไม่สามเกตถ้าสามเกตคือแบบเจ็บอะ เฮเบสโด อ้าสวยแล้วเออเป็นหนังสือ
君にはセーフティーロックをかけさせてもらう。
โจมตีคิชิเบะโรฮังไม่ได้
攻撃できない。
ตอนนี้เธอไม่สามารถโจมตีฉันได้แล้ว
お前に能力
โอ้โหโคตรโกงเลย <laughs> คือเป็นตัวละครที่แบบว่ามันมันไม่มีอะไรมากนะแต่โอ้
悲しいぞ。お前に書き込む。
เอ้ยเออเออเออ คือทำให้ตายเราทำเป็นท่าที่โกงมาถ้า เราต้องหาทางแก้อีกฝ่ายให้แบบว่าล้มให้ได้ครับไปโดน damage ให้ได้ เพราะเป็นท่าที่แบบว่าลบ buff ศัตรูนะครับแบบว่าเราไม่สามารถโจมตีเบาได้ไม่สามารถโจมตีหนักได้ แต่ถ้าโดนไหลท่าเข้าไปตีไม่ได้เลยครับชะงักทั้งเกมเลย ยากมากครับเจอโลฮันแต่เป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นยากมากนะ เพราะมันท่าช้านิดหนึ่งครับ มันไม่สามารถต่อขบวนกับตัวอื่นได้ เออฮิกกี้ฮิกกี้เหรอ เออเออ หูยสีมันสวยจัดเลยสแตนมัน เออไปดิไปดิไปดิ เอาไปดิ tackle ใส่รัวๆ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ นี่ไงตบขาเขาให้ อืม มา ข้อดีของกิกกี้คืออะไรนะอีกฝ่ายยังไม่สามารถจับเราได้นะครับ แต่ได้เป็นพวกท่าเนี้ยบังคับจับแน่นอนครับไม่สามารถแก้ได้ แต่ได้แบบจับปกตินะไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ก็ถือเป็นตัวละครที่ดีนะผมว่าดีมากเลย แต่เหมือนเลือดมันน้อยไปแปลกโอ้ โอ้โดนแล้ว เดี๋ยวสิ งำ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 กินแบบฝรั่งละโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้โอ้โหมันใส่ไม่อยู่เลย เดี๋ยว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 เกิดไปแล้วเกิดไปแล้วเกิดไปแล้วนะ หนึ่งเออเออเออเอาไฟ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  อัพอัพอัพ อ่า บรักใส่เข้าไปทีนึงให้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว แค่นี้ก็หมดโอกาสชนะแล้ว เซตโดฟูไฟเรียบร้อยอืมหมากัดกับหมา <laughs> เนี่ยแหละ เอาไป งับ อืม เข้าไปหมีเออ อืม อ่า เนี่ยผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เอ็นแน่นอนครับตัวใดเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ถูกกับผมจริงๆมันมีจังหวะที่แบบช้าไปนิดนึงครับ มาเจอกับมาริยาครับ มา ตั้งสมาธิก่อนครับดื่มน้ำเมื่อกี้ <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคโอเค ฮึบโป๊ะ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  วะ มานี่ ไปเข้าให้บรา โอ้ โอ้สายฟ้าสายฟ้า เอ้ย เอ้ยตบมันเดียว อืม มานี่ เฮ้อ อืมฮึบอึบอึบ อึบอึบอึบ เอาไป เรียบร้อยตายเหอะอย่างเงี้ย เออโอ้โหไม่ตายเหรอ อึดไปหรือเปล่าเธอ เอ้ยรอดทัน อืม มา ฮึบ ย่า อืมฮึบอึบอึบเอ้ยเสยเข้าไปเสยเข้าไป อึบอึบอึบ อึบอึบอึบเอ้ยไม่ทัน เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาไป โดน จ้าเอาไปเคาน์เตอร์ก็แล้วท่าเนี่ยมันก็เหมือนซีซ่าและท่ามัน มันมีจังหวะช้าอยู่ครับ อืม กระเด็นไป <laughs> วู้ เอสเฉย <laughs> ก็ถือว่าสู้ง่ายอยู่ครับเมริยาพอรับมือได้อยู่ครับ คือถ้าเราลุกหนักเธอก็ทำไม่ได้โอ้โหอันนี้อันนี้ตัวใหญ่เลย ดิฟาโต้โคตรเกลียดเลยครับ สายโซนเนอร์ของแท้อันนี้ ก็เป็นตัวนึงที่เขาเล่นกันอยู่นะครับในช่วงการแข่งก็ยังดูอยู่ อันนี้ดูของล่าสุดในการแข่งล่าสุดไปเราไปหาดูสนุกมากครับ YouTube เนี่ยดูพวกแบบมือโปรแข่งกันอ่ะโหเก่งกันจิ๊บเป่งเลย โอ้เรียบร้อยนี่ไงไม่สามารถวิ่งได้ เออ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราหรอก ฮึบอึบ ไม่ทัน อึบอึบอึบเอ้ยไปเลย อ่ะบล็อกไปก่อนหนึ่งที เออฮึบอึบอึบเออ ฮึบอึบเออมาเลยมาเลยมาเลย อึบอึบอึบเออ เออปั๊บปั๊บปั๊บเออเรียบร้อย ยกแรกได้มาก่อนครับมา สู้สู้สู้ ฮึบ โอ้โอ้อย่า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  อึบอึบอึบ อึบเรียบร้อย เอาไปเดอะฟู เออใส่ก่อนนะไปตายไม่สนแล้ว โดนซะ อืมวิ่งหลอด เอาไปเลย เต็มเต็ม อะไรหายตัวมาหาเขาเหรอไม่มีทางฮึบ อึบอึบอึบเออ เรียบร้อยครับจบ อืม ฮะ เฮ้ย เอไปครับ <laughs> ได้แค่ด่านเดียวเห็นไหม ผมไม่เก่งจริงนะพิกกี้เนี่ย อืม อ่ะ แต่ได้ S อยู่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคก็สำหรับเกม JoJo Bizarre Adventure ในบท Arcade ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.